ครับ หอยจูบบ้านเฮาเนาะ อืม อืม จึงกึ่งคือเก่าพี่น้อง กินผู้เดียวคือเก่า อืม แซ่บคือเก่า อืม อืม ซุปผักติ้วครับพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกับผมจึงกึ่ง Channel เวลาหิวอีกคือเก่าพี่น้อง กินอาหารบ้านเฮาอีก อันนี้เป็นต้มบักหอยจูบครับหอยจูบกินกับแจ่วนะฮะซีฟู้ดซีฟู้ด แล้วก็อันนี้ เป็นซุปผักติ้วครับผักติ้วใส่ใส่ปลาทู ผู้ใดบ่เคยกินก็มาแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้อง เข้าท่าเด้พี่น้อง อาหารบ้านเฮา อืมซุปผักติ้วครับ อืม อืม ต้มหอยครับ หอยจูบบ้านเฮาเนาะ อืม อืม จึงกึ่งคือเก่าพี่น้อง กินผู้เดียวคือเก่า อืม แซ่บคือเก่า อืม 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 เข้าท่าเข้าท่า ซุปผักติ้วครับพี่น้องเอ้ย อืม อืม อื้อหือ อืม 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 แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม อืม อื้อหือ เพื่อพี่เพื่อน้องครับ อื้อหือ อืม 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 อื้อหือ อืม สุดยอดพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ อืม อื้อหือ อืม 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 อืมอืม อือหือสุดยอดครับพี่น้อง อืม